นะสิ่งที่เรามาตรงนี้เนี่ยมันมีความสำคัญอะไรยังไงนะครับ แมตช์นี้เนี่ย มันเป็นการที่ถ้าเลือกใช้เพราะว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คืออะไรณปัจจุบันเนี่ยทำให้เรามีความโดดเด่นในแต่ละโลนั้น นะครับแต่ที่นะเราก็คือทีมที่เขาใครประมาทไม่ได้ บอกได้เลยแข่งกัน training ที่นี่มาแข่งที่นี่จัดแมตช์ที่นี่เพราะว่าเขาเรียนรู้เรา นะเขาก็ต้อง รู้เรามากขึ้นแต่เรา การพัฒนาเรามันจะยั่งยืนกว่ามันจะแน่นอนกว่า นะครับในส่วนนี้นะ สังเกตอ่านมีความสำคัญมากที่สุดเลยนะ สำคัญมากอยู่ตัวกลางยังไงมันก็ต้องอยู่ ถูกไหมครับ
แชมป์
อย่างเงี้ยสวย
ที่เป็น x กับ y เมื่อกี้เราดูรูปเมื่อกี้ไปแล้วนะที่ ดูอันนี้นะถ้าเราปรับเป็นอย่างเงี้ยเนี่ย ดูเห็นไหมปุ๊บหยุด เห็นไหม